สวัสดีครับพี่สวัสดีครับโอ้เดี๋ยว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 โทษทีนะครับคือผมส่งดวงให้พี่ช้าไปหน่อยนะครับคือไม่เป็นไรนะกลับขออภัยด้วยนะครับพี่ที่ให้พี่รอนะครับ อ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยเนาะอืมขอขอโทษนะพี่เออที่ผมให้หายไปแล้วก็ไม่ได้ติดต่อแล้วก็มายังให้พี่รอคำทำนายอีกนะครับ เอางี้นะอ่ะผมจะดูดวงของพี่แบบตรงๆเลยเนาะเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะเดี๋ยวดูง่ายๆไวๆไปเลยเนาะคือถามเรื่องคดีความเนี่ยถามเรื่องคดีความของพี่กับสามีพี่ใช่ไหมเออ ถามว่าพี่จะชนะไหม คือผมผมดูจากไพ่แล้วนะ ดูจากไพ่แล้วเนี่ยมันมันมันไม่ได้บอกชัดเจนหรอกว่าจะชนะหรือเปล่านะครับมันไม่ได้บอกจะบอกมันไม่ได้บอกชัดเจนหรอกว่าจะชนะหรือเปล่าแต่ มันหมายถึง เนี่ย มันหมายถึงการคือบางทีมันหมายถึงความสำเร็จนะมันหมายถึงความสำเร็จความคืบหน้าหรือความพึงพอใจนะครับอันเนี้ยไพ่ใบเนี้ยถ้าคือไพ่ใบเนี้ยมันไม่ได้เจาะประเด็นถึงเรื่องคดีความหรอกแต่ว่าไพ่ใบเนี้ยมันเป็นความ มันหมายถึงการคืบหน้าการก้าวไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นถ้าถามถ้าถามเรื่องคดีความว่าพี่จะชนะไหมและเผอิญว่ามันได้ไพ่ใบนี้มามาประกบมันก็ยิ่งชัดเจนว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ ความผูกพันนะครับมันเป็นคดีความที่เกี่ยวข้องกับความผูกพันซึ่งน่าซึ่งซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะหรอกคือ ประเด็นประเด็นมันก็ใช่อยู่แล้วเพราะเพราะมันมันเป็นเรื่องของครอบครัวเรื่องของสินสมรสเรื่องของทรัพย์สมบัติที่เกี่ยวกับการแต่งงานการหย่าร้างเรื่องราวของครอบครัวที่ต่างฝ่ายต่างจะได้ นะครับ แล้วก็ แล้วก็ด้วยด้วยหน้าไพ่ และด้วยไพ่ใบนี้ซึ่งหมายความว่าคุณน่ะอาจอาจจะได้รับผลของผลของ ความพึงพอใจในบางอย่างซึ่งผม ที่ผมบอกไงว่าผมไม่กล้าที่จะฟันธงว่าพี่จะชนะคดีหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าพี่น่าจะได้รับผลของคำตัดสินในคดีนี้ในท้ายที่สุดแล้วว่าพี่น่าจะได้รับผลของการตัดสินเป็นที่น่าพึงพอใจแล้วไพ่ใบนี้มันขึ้นมาประกบเนี่ยไพ่เมดูซ่านะมันก็อาจจะยืดเยื้อซะหน่อยคือมันอาจจะยืดเยื้อคือแบบ ไพ่ใบนี้มันหมายถึงเรื่องบุญกรรมเรื่องเวรกรรมเรื่องสายใยเรื่องบางอย่างที่ตัดไม่ขาดและเรื่องความผูกพันหรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพันธะบ่วงที่ยังผูกติดกันอยู่และไพ่สองใบเนี้ยมันมีความหมายใกล้เคียงกันในในในประเด็นนี้คือเรื่องบ่วง คือมันมีพันธะมีสายใยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ครอบครัวเรื่อง การที่เรา เป็นสามีภรรยาและเรื่องทรัพย์สินอย่างที่อย่างที่บอกไปในกรณี อย่างที่บอกไปในกรณีแรกอ่ะคือมันเกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพย์สินเรื่องผูกพันเรื่องพันธะเรื่องสายใยบางอย่างแม้ความรู้สึกเราจะไม่ได้รักกันแล้วแต่โดย โดยเขาเรียกว่าพฤตินัยหรือหรือโดยหรือโดยแบบ โดยโดย โดยฐานะทางสังคมที่ที่ที่มันแสดงออกมาเนี่ยเรายังเป็นสามีภรรยากันอยู่แม้ว่าเราจะพยายามหย่าแล้วแล้วก็ตอนนี้หย่าหรือยังผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าเรายังมีความเป็น มีความเกี่ยวดองกันทางความเป็นสามีภรรยาหรืออดีตสามีภรรยากันอยู่ซึ่งมันยังต้องแบ่งมันต้องแบ่งไงไพ่ใบนี้ถึงบอกว่ามันยังมีความเกี่ยวข้องกันอยู่และคดีเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับไพ่ใบนี้ด้วยคือว่าผมยังคิดว่ามันจะต้อง มันจะต้องอาจจะต้องยืดเยื้อสักนิดนึงหรืออาจจะต้องแบบ มีการใช้ระยะเวลาสักนิดนึงกว่ามันจะสิ้นสุดนะครับและว่าและแต่ไพ่ใบนี้มันหมายถึงการที่เราได้รับผล ตอบแทนของ ของ คดีหรือของสิ่งตอบแทนที่กลับมาในรูปแบบของการ ตอบแทนใน คำตัดสินของศาลที่เราได้รับผลที่ค่อนข้างน่าพอใจนะครับเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีไพ่ใบนี้ก็ไม่ใช่ไพ่ร้ายแต่ว่ามันเป็นไพ่ของการผูกพันแต่ไพ่ใบนี้มันหมายถึงการก้าวไป ขยับขึ้นไปในทางที่ดีหรือก้าวไปข้างหน้าในทิศทางที่ดีเพราะฉะนั้นถ้าถามในกรณีนี้ผมคิดว่าพี่น่าจะได้รับผลตอบแทนหรือว่าผลของ คำวินิจฉัยของการตัดสินของศาลหรือว่าการตัดสินของ ที่พี่ไปทำเรื่องกันเนี่ยมีเป็นคดีความกันเนี่ยแล้วแม้ว่ามันจะยืดเยื้อหน่อยหรือว่ามันจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วผมคิดว่าพี่น่าจะได้รับผลตอบแทนกลับมาไม่ว่าจะเป็นคำตัดสินหรือ หรือสิ่งที่เป็นสินทรัพย์หรือสิ่งของที่ที่ได้รับกลับมาเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะได้ในระดับที่ พี่ก็น่าจะพอใจอยู่นะครับคือว่ามันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้มากเกินไปจนเวอร์หรือว่ามัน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 ก็ไม่ได้น้อยเกินไปจนเราแบบคิดว่ามันไม่พอประมาณเนี้ยเนาะเออเหมือนคำทำนายนี่คุ้นๆไหมเหมือนที่เคยดูไปเขาก่อนมันก็แบบนี้เนาะผมก็ทำนายไปว่าแบบนี้เนาะถ้าสมมติว่ามีปัญหากันแล้วเขาแบ่งทรัพย์สินทรัพย์สินกันเนี่ยพี่น่าจะได้ทรัพย์สินมาในจำนวนที่พี่พอใจคือไม่ได้มากหรอกแต่ก็ได้รับมาในระดับที่น่าพอใจแล้วการมาดูครั้งเนี้ย มันก็ไม่ต่างกันจากนั้นเท่าไหร่นะครับคือ มันก็ไม่ได้ถึงขนาดมากแต่ก็มันก็ไม่ได้น้อยจน จนเรา รู้สึกว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับคือ ถ้าถ้าถ้าจะบอกว่ามันโอเคไหม มีโอกาสชนะไหมหรือมีโอกาสได้รับ ความยุติธรรมหรือว่าได้รับผลตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจไหม มีโอกาสนะครับแต่อาจจะยืดเยื้อหน่อยนะครับแต่ว่ามีโอกาสนะครับมีโอกาส ส่วน ถามว่า แล้ว เออแล้วพี่ถามว่า นับจากเนี้ย นับจากเนี้ยเราจะมี แฟนใหม่ไหม ผมไม่ผมไม่หยิบให้ดอกแล้วนะ <laughs> ผมไม่หยิบให้หรอก เพราะเพราะเพราะว่าเพราะว่ามันไม่เกี่ยวอ่ะเออคือเอาเรื่องร้อนใจก่อนดีกว่าไอ้เรื่องความรักไว้ที่หลังนะครับเอาเรื่องร้อนใจแล้วเรื่องร้อนใจก่อนนะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าถ้าผมลองหยิบเล่นๆนะลองหยิบเล่นๆให้พี่ดูนะ ว่าความรักนับจากนี้จะเป็นอย่างไร ขอเตือนเลยขอเตือนเลยว่าได้ไพ่ใบนี้นะครับ ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าถ้าจะมีรักใหม่ก็เหนื่อย หรือถ้ากำลังมีรักก็เหนื่อยหรือถ้ารักกับใครอยู่ก็เหนื่อย นะครับไพ่ใบนี้หมายถึงความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องความรัก แล้วก็มัน เหน็ดเหนื่อยนะแต่มันไม่ได้หมายถึงว่าลำบากถึงขนาดแบบลำบากจนเลือดตาแทบกระเด็นอะไรอย่างนี้นะคือไพ่มันหมายถึงว่า มีชีวิตคู่ที่เหน็ดเหนื่อย มีแฟนก็เหน็ดเหนื่อยหรือว่าถ้าตอนนี้มีปัญหา มีคดีความกับสามีคนปัจจุบันแล้วก็เหนื่อยใจแล้วใช่ไหมล่ะเออเพราะว่าสามีคนนี้ทำให้เราเหนื่อยใจลำบากใจไพ่ใบนี้มันหมายถึงการเหน็ดเหนื่อยลำบากใจการประคับประคองความรักที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเหนื่อยเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะครับเอออึดอัดลำบากมันไม่ได้เชิงว่าอึดอัดแต่มันมันมันเหนื่อยมันแบบเหน็ดเหนื่อยนะคือมันความรักที่มันรู้สึกว่ามันพยายามเหนื่อยว่ะหรือว่าเขาทำให้เราเหนื่อยใจอะไรประมาณนี้นะครับ สามีก็ทำให้เราเหนื่อยและรวมถึงความรักที่เราพยายามที่คิดว่าจะมีกับเด็กคนนี้ อันนี้ดูดูโดยรวมอันนี้ไปด้วยไปด้วยเลยก็ได้นะคือพี่ยังรู้สึกว่ายังมีความรู้สึกผูกพันกับเด็กคนนี้อยู่แต่ความรักครั้งนี้มันเหนื่อยไหมพี่คิดว่ามันเหนื่อยไหมเหมือนที่ผมเตือนพี่ครั้งแรกอะพี่จำได้ไหมครั้งแรกสุดเลยที่ผมพูดถึงเด็กคนนี้มันเป็นยังไงพี่จำได้ไหมและทุกวันนี้มันผ่านมากี่เดือนแล้วมันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ใช่ไหมมันคือมันยังจับต้นจนปลายไม่ถูกมันคือยังมันยังเหนื่อยมันคือเหมือนว่า งี่เง่ามันคือแบบอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าอืม มันไม่ใช่ว่ะมัน มันเราควรจะได้รับความรักที่มันโอเคกว่านี้ไหมเราโตขนาดนี้แล้วเนี่ยเด็กคนนี้มันรุ่นลูกแล้วเนี่ยรุ่นลูกเราแล้วเนี่ยมันจะมามีสิทธิ์อะไรที่จะมา ต่อล้อต่อเถียงหรือมาเล่นหัวเราได้หรือว่ามาทำให้เราปั่นป่วนประสาทได้ขนาดนี้มันมีสิทธิ์ไหมพี่ลองคิดดูมันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยกับพี่ไหมที่พี่พยายามอยู่ทุกวันนี้กับความรักของพี่กับเด็กคนนี้ถ้ารู้ว่าเหนื่อยก็หยุดนะผมแนะนำพี่เลยเพราะว่าไพ่มันบอกว่าเหนื่อยแต่มันไม่ได้บอกให้หยุดนะแต่ผมบอกพี่เองนะครับเพราะว่าผมเป็นห่วงเพราะว่าผมเห็นพี่พยายามก็เป็นที่ผ่านมาก็จำได้แล้วว่าพี่พยายามกับเด็กคนนี้มันทำให้พี่ปวดประสาททำให้พี่เหนื่อยนี่เด็กนั้นเด็กรุ่นลูกเราแล้วนะคือมันไม่สมควรที่จะต้องมาให้เราต้องมาเครียดเรื่องของมันนะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรด้วยแต่ที่ผมเตือนพี่อะ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะเตือนพี่ไพ่ใบนี้เขาบอกว่า ระวังนะถ้าอันนี้ผมถามพี่แบบ สิบแปดบวกหน่อยนะคือตอนเนี้ย พี่มี มีบางมีอะไร กับเด็กคนนี้หรือยังนะ อืมถ้าไม่มี อันนี้พูดถึงว่าถ้าไม่มี ระวังอย่าอยู่ด้วยกันสองต่อสองนะครับเพราะไพ่ใบนี้มันชัดนะไพ่ใบนี้มันชัดเจนว่าถ้าอยู่ด้วยกันสองต่อสองเมื่อไหร่คุณสองคนถ้าคุณอยู่ด้วยกันสองต่อสองเมื่อไหร่ มีแน่นอนนะครับมีแน่นอนผมบอกเลยว่ามีแน่นอน แป๊บนะครับ โอเคครับพี่ต่อนะเมื่อกี้เมื่อกี้ผมผมออกออกไปทำธุระมีคนมาหาไงก็เลยหยุดไปก่อนคืออย่างที่บอกเมื่อกี้นะถ้าพี่ยังไม่มีอะไรกับเด็กคนนี้ก็ ถ้าสมมุติว่ายังไม่มีอะไรและยังไม่อยากมีนะครับก็อย่าอย่าอยู่คนเดียวอย่าอยู่อย่าอยู่ด้วยกันสองต่อสองอย่าพยายามไปเจอกันด้วยการอยู่ด้วยกันสองต่อสองเด็ดขาดนะครับถ้ายังไม่อยากมีแต่ถ้าสมมุติว่าคืออันนี้อันนี้อันนี้เราเราเราพูดแบบตรงๆนะแบบคำพูดแบบเอาพูดตรงๆคือไม่ต้องแบบอ้อมค้อมถ้าสมมติว่าพี่พอใจในเด็กคนนี้หรือว่า ยังไงก็ตามแต่ผมก็คิดว่าถ้าพี่มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันสองคนเมื่อไหร่ ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่จะมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งนะครับแต่ว่าถ้าพี่ยังไม่ต้องการ แล้วถ้าวันใดได้อยู่ด้วยกันกับเขาสองคนจริงๆก็ ก็อยากจะเตือนไว้ว่าให้ระวังนะครับเพราะว่าไพ่ใบเมื่อกี้มันหมายถึงแบบนั้นนะครับคือหมายถึงการที่อยู่ด้วยกันสองคนแล้วมันห้ามใจไม่อยู่นะครับคือ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้คิดเรื่องนั้นแล้วเราคิดเรื่องความรักล่ะ ก็อย่างที่บอกแหละคือความรักของพี่ไม่ว่าจะมองในมุมไหนก็ยังเหนื่อยอยู่ดีนะครับ เป็นโสดดีกว่านะผมถึงอันเนี้ยที่ผมไม่อยากดูดวงความรักให้พี่ก็เพราะว่า ไม่ได้อยากให้พี่มาคิดเรื่องความรักตอนนี้อยากให้คดีความหรืออะไรต่างๆเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเรียบร้อยหมดสิ้นไปก่อนคือไม่มีภาระหนักอกใดๆแล้วนะแล้วค่อยมา โฟกัสเรื่องความรักนะครับชอบใครรักใครมันก็เรื่องของพี่นะครับจากเนี้ยนะครับแล้วแต่พี่เลยตามสบายนะครับผมผมไม่ <laughs> คือผมไม่เกี่ยวอะไรกับพี่อยู่แล้วแต่คือผมเตือนพี่ด้วยความเป็นห่วงนะครับคือเห็นไพ่มัน มันไพ่มันบอกว่าความรักมันยังเหนื่อยนะครับไม่ว่าจะโฟกัสไปทางเอ้ยไม่ใช่ไม่ว่าจะไปหันไปหาใครก็ตามแต่ ทุกคนก็ยังทำให้ให้พี่เหนื่อยอยู่ดีหมายถึงเรื่องความรักนะความรักหมายถึงว่าความรักระหว่างระหว่างคนสองคนนะนะเออไม่ได้หมายถึงเรื่องอื่นนะครับ คือก็เลยอยากให้โฟกัสเรื่อง คดีความเรื่องงานเรื่องอะไรให้มันแล้วก่อนให้มันเสร็จก่อนนะครับแล้วก็ ถ้ามันหมดแล้วจริงๆอะหมดทุกอย่างหมดภาระอะไรทุกอย่างแล้วค่อยมา สนใจแล้วก็เอาใจใส่เรื่องความรักนะครับอืม เรื่องความรักเนี่ยที่หลังก็ได้นะครับเรื่องเอาเรื่องจริงๆจังๆก่อนดีกว่าเอาเรื่องแบบเรื่องแบบเรื่องเป็นเรื่องตายเรื่องครอบครัวเรื่องอยู่เรื่องที่อาศัยเรื่องอะไรก่อนดีกว่านะครับอืมเรื่องความรักไม่ต้องเป็นห่วงอย่าเพิ่งคิดอะไรมากเนาะ อืม ผมเห็นพี่ก็ยังสวยอยู่พี่ก็ยังมีโอกาสนะถ้าสมมุติว่าไม่เจอเด็กคนนี้ก็อาจจะเจอคนอื่นที่ดีกว่านี้ก็ได้ในอนาคตนะจ๊ะแล้วค่อยมาดูดวงกันที่หลังไว้ว่ากันเรื่องความรักนะครับโอเคครับพี่ขอบคุณมากครับที่ผมผมขอโทษพี่จริงๆนะครับกราบขอโทษจริงๆที่ให้รอนานนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณมากครับถ้ามีความคืบหน้าอะไรก็มาเล่าให้ฟังบ้างนะกันนะครับอืมขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย